เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงในอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะจะเป็นดวงสำหรับ 12 ราศีนะคะ กิ่งฟ้าจะแยกราศีในแต่ละคลิปอย่างเช่นเดิมนะคะ เป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะ ปกติจะเห็นแต่มือกับไพ่แล้วก็เห็นเป็นกระดานที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์กิ่งฟ้าในการดูดวงเนาะแต่รอบนี้จะมาเจอหน้ากันบ้างนะคะ บางคลิปก็จะเห็นหน้ากิ่งฟ้าบางคลิปก็จะไม่เห็นหน้ากิ่งฟ้าตั้งใจทำสลับไปสลับมาเพื่อที่ตัวคุณและกิ่งฟ้าจะได้ไม่เบื่อกันด้วยเนาะ แต่คำทำนายยังอัดแน่นไปด้วยรายละเอียดอย่างเช่นเดิมนะคะไม่เปลี่ยนแปลงนะสำหรับท่านใดที่ไม่อยากฟังตัวต้นคลิปนะคะ สามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าทั้งเขียนเอาไว้ แล้วก็แปะ time stamp ไว้ใต้ description ด้วยนะคะ ถ้าใครแบบว่าไม่อยากฟังอยากไปฟังทำนายเลยก็กดไปได้เลยนะคะ แต่กิ่งฟ้าจำเป็นจะต้องชี้แจงก่อนที่จะเริ่มในการทำนายดวงในทุกคลิปว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมเรียกว่า general reading ทำนายไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ดูตรงนี้กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะได้กำลังใจได้แนวทางได้ guideline นะคะในการดำเนินชีวิตในแต่ละเดือนนะคะ ก็ ดูตรงนี้เนี่ยเพื่อมาปรับใช้ละกันนะคะ แล้วก็ตรงไหนที่พี่ไพ่ต้องการที่จะเตือนกิ่งฟ้าก็จะเตือนตามพลังงานไพ่อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ทุกท่านเก็บเป็นแรงฮึดสู้ต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้า คือกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่ากิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอดนะคะฉะนั้นตลอด 10 ปีที่ทำคลิปมาคือพูดแบบนี้มาโดยตลอดไม่สามารถปรับเปลี่ยน character ตัวเองได้แน่ๆอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะปรับให้กิ่งฟ้าพูดเร็วขึ้นพูดช้าลง มันจะมีปุ่มฟันเฟืองใน YouTube ด้านขวาบนของคุณนะคะ กดได้เลย playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะถ้าต้องการ normal speed คือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าต้องการเร็วขึ้นช้าลงปรับได้เลยตามใจชอบนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปเร็วของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะโอเคสำหรับชาวราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2568 หรือ 2025 นะคะ เป็นดวงรายเดือน คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ Reflection Promise of the future Surrender Concentration Courage พระศิวลี พระราหู พระอินทร์ พระสังกัจจายะ ท้าววิรุฬหกค่ะ โอเค แล้วก็ มาดูเพิ่มเติมนะคะ Seven of Pentacles, Eight of Swords, The Fool, The High Priestess, The Death, Ace of Wands, Ten of Wands, Queen of Wands, The Star, The Emperor, Three of Cups เรามาดูกันราศีมิถุนหรือเมถุนในเดือนนี้ เป็นเดือนที่คุณต้องใช้ความคิดเยอะมาก เป็นเดือนของการวางแผนเพื่ออนาคต พลังงานขึ้นการมองการไกลในเรื่องของอนาคต มีเป้าหมายหรือว่ากำลังคิดอะไรบางอย่างที่แบบว่า คือถ้ามองในแง่ดีนะ ความคิดของคุณมันแบบว่าคิดเยอะ เพราะว่าอยากให้ทุกอย่างออกมาดี อยากให้มัน perfect มีความ perfectionist สูงเนาะ แต่บางคนอาจจะบอกว่ามีความละเอียดต้องละเอียดรอบคอบในผลงานถ้าไม่ละเอียดเดี๋ยวโดนดุโดนว่าหรือว่าผลงานออกมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคเนาะอะไรเงี้ยพลังงานเลยบอกว่าช่วงนี้คุณใช้ความคิดเยอะมากเป็นพิเศษ ฉะนั้นมองในแง่ดีคือคุณอยากจะทำให้มันเป๊ะที่สุดดีที่สุดแต่กิ่งฟ้าบอกเสมอว่าเป๊ะเกินไปหรือว่าตึงเกินไปมันทำให้เราเครียดหย่อนลงมาบ้างพยายามเดินทางสายกลางบ้างก็ดีนะคะแต่กิ่งฟ้าเชื่อในเรื่องของความ perfect ของคุณนะคุณกิ่งฟ้ามองว่าคุณทำได้คุณทำได้ดีซะด้วยนะคะแต่อย่าทำให้ตัวเองแบบลำบากในแบบความเครียดมากเกินไปตรงจุดนี้นะคะเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะแต่ถ้ามองอีกมุมนึงช่วงนี้บางคนอาจจะบอกว่ามีหลากหลายอย่างที่เราต้องจัดการเยอะต้องแก้ไขเยอะหรืออาชีพของเราต้องแก้ไขฉะนั้นช่วงนี้กิ่งฟ้ามองว่ามันแก้ไขได้แหละนะคะแต่แค่ว่าทุกอย่างมันต้องใช้สติค่อยๆเรียบเรียงค่อยๆวางแผนค่อยๆจัดการนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นว่ามีคนช่วยเหลือหรือการช่วยเหลือคุณได้รับการสนับสนุนที่ดีแต่ไพ่มันก็จะมีขึ้นเตือนว่าอย่าช่วยเหลือคนอื่นจนกระทั่งตัวเองเดือดร้อนแต่ถ้าในกรณีคนมาช่วยเหลือเรามันก็เป็นเรื่องดีเนาะแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกอ่ะมันต้องตัวเราเองก็ต้องผลักดันตัวเราเองด้วยหนึ่งส่วนนะคะมันพลังงานมันขึ้นเหมือนแบบการช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันมามันเกิดขึ้นได้นะคะหรือการประสานงานการติดต่อหรือ connection ช่วงนี้อาจจะมีเยอะมากกว่าปกติเพราะพลังงานมันขึ้นเหมือนแบบการพบปะผู้คนหรือบางคนอาจจะบอกมีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองหรือเราต้องไปร่วมงาน หรือว่ามีการประชุมเยอะบางคนอาจจะบอกว่ามีเหตุที่ต้องไปร่วมงานมงคลงานบุญงานบวชอะไรเงี้ยหรือเราเองอาจจะแปลว่าเป็นเจ้าภาพเองก็ได้เป็นได้หมดเลยนะคะ แต่ช่วงนี้กิ่งฟ้าพูดเลยว่าการเงินของคุณค่อนข้างดีค่อนข้างใช้ได้แต่มันก็จะมีเหตุใช้ไปกับการเข้าสังคมหรือเสื้อผ้าหน้าผมเรียกว่ากิเลสเยอะหรือว่าของกินของบริโภคใช้ไปกับสิ่งที่รู้สึกว่ามันทำให้เรามีความสุขซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของคุณแต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่เตือนเฉยๆว่าใช้เงินอย่างมีสตินะจ๊ะหามาได้เยอะเก็บเพื่ออนาคตบ้างอะไรก็ไม่แน่นอนความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนะจ๊ะก็คือวันนี้เราอาจจะบอกเอ้ยดีเงินโฟลว์สมมติเปรียบเปยเนาะแต่วันหน้าเราไม่รู้ได้ฉะนั้นเก็บเพื่ออนาคตบ้างแต่การเงินของคุณกิ่งฟ้ามองว่ามันเหมือนมีเข้ามามีออกไปเยอะ ต้องพูดในแง่ดีก็คือหมุนเงินคล่องแต่ข้อเสียคือบางทีบางครั้งเนี่ยคุณใช้เงินเกินตัวเกินไปในบางครั้งถ้าเรารู้แบบนี้แล้วอุ้ยเดือนตุลาคมฉันต้องใช้เงินเยอะมากหนักมากแน่เลยทำไงคะมีสติยั้งบ้างก็ดีนะคะแต่ถ้าเราบอกเรามีสติในการใช้ตังค์อยู่แล้วกิ่งฟ้าดีใจด้วยว่าเราเป็นมนุษย์เหนือดวงนะคะแล้วก็พลังงานขึ้นว่าการ คุณเองอาจจะมีการลงทุนทำอะไรบางอย่างก็ได้ถ้าลงทุนที่ไม่เป็นความเสี่ยงเรารอบคอบดีแล้วเราวางแผนอย่างดีกิ่งฟ้ามองว่าลงทุนได้เลยเพราะว่าพลังงานขึ้นว่าเหมือนแบบคุณกำลังลงทุนทำอะไรบางอย่างหรือคิดจะทำอะไรใหม่ๆแล้วก็รอผลกำไรรอเรื่องอนาคตว่ามันจะเป็นไงต่อไปทำได้นะคะถือว่าดีมากๆนะคะแต่ไพ่ขึ้นช่วงนี้ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยกิ่งฟ้าต้องบอกก่อนว่ามันไม่สามารถเป็นอย่างใจเราได้ทุกอย่างหรอกค่ะชีวิตมนุษย์มันเป็นแบบนี้แหละค่ะมีขึ้นมีลงมีทั้งสมหวังมีทั้งผิดหวังมันเป็นเรื่องปกติบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะแบบไม่ได้ดั่งใจเราบางสิ่งบางอย่างเราต้องปิดหูปิดตาบ้างสมมติเปรียบเปรยว่าเราต้องทำงานกับผู้คนเยอะแยะมากมายมันมีหนึ่งคนที่เราไม่ชอบเขาเลยไม่รู้ว่าไม่ชอบเพราะอะไร อาจจะไม่ชอบเพราะตัวเขา character เขาผลงานเขาหรือเหมือนมันทำให้เราลำบากใจเลยก็ตามแต่บางสิ่งบางอย่างเราต้องมีความ professional ใส่หัวโขนนะคะบางทีการทำงานหรือว่าการพบปะผู้คนบางอย่างนะคะ แค่ว่าเราต้องทำอยู่กับเขาให้ได้ค่ะบางทีบางสิ่งบางอย่างก็ต้องปิดหูปิดตาแต่บางสิ่งบางอย่างถ้ามันมีอะไรที่ต้องพูดก็ต้องพูดอะอะไรที่มันสามารถที่จะแก้ไขได้ก็ต้องพูดต้องจัดการนะคะแต่ไพ่มันขึ้นว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้าเราแก้ไขไม่ได้เราก็แก้ไขด้วยตัวของตัวเราเองก็คือไม่ต้องไปยุ่งทำงานคือทำงานเรื่องส่วนตัวไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไม่ชอบเขาไม่ต้องยุ่งกับเขาแค่นั้นเองต่างคนต่างอยู่แต่งาน ด้านหน้า professional ต้องทำแค่นั้นเองนะคะพลังงานเลยขึ้นแบบเป็นลักษณะของคำว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะแปลว่ามาเป็นบททดสอบให้กับตัวเราทำให้เราเติบโตไปอีกขั้นนั่นเองนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเรียนการศึกษาสติปัญญาของคุณช่วงนี้บอกเลยว่าเด่นมากๆเรื่องการเรียนก็เด่น หรือว่าใน choice เลือกหรือการ ความคิดอะไรต่างๆมันคุณอาจจะเลือกได้ถูกต้องจัดการได้ถูกต้องหรือว่ารู้เราต้องทำอะไรมากขึ้นพลังงานเลยขึ้นเป็นแนวลักษณะของคำว่าสติปัญญาของคุณโลดแล่นดีนะคะความจำของคุณอาจจะดีหรือว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเราตั้งใจเพียรพยายามในการอ่านในการศึกษาอะไรหรือเรียนเพิ่มเติมหรือเรียนเสริมดีมากๆทำเลยนะดวงโดดเด่นมากๆแล้วโอกาสใหม่ๆจะกำลังจะเข้ามาด้วยแล้วพลังงานขึ้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการแบบเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นสื่อออนไลน์อะไรต่างๆหรือว่าความทันสมัยหรือว่าของเดิมของเก่าอะไรต่างๆช่วงนี้ก็จะค่อนข้างดีนะคะแต่ช่วงนี้ทำงานเยอะทำงานหนักนิดนึงหรือเรียนหนักเหมือนกันก็หาเวลาพักผ่อนบ้างก็ดีนะคะแต่โอกาสใหม่ๆเข้ามา แต่บางท่านอาจจะมีการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างและเริ่มต้นสิ่งใหม่ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะแต่ช่วงนี้การงานกิ่งฟ้ามองว่ามั่นคงนะใช้ได้มากถือว่าโอเคค่ะมีการร่วมมือร่วมใจกันดีหรือทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่อนข้างที่จะเอาตัวรอดได้นะคะแต่มันอาจจะมีสักติ่งนิดนึงที่ว่าเป็นบททดสอบให้กับตัวเราเท่านั้นเองหรือคนคนหนึ่งทำให้เราแบบมันไส้เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก็ค่อยแก้ไขกันไปค่ะมันเจอได้ทุกคนค่ะไม่ใช่แค่คุณคนเดียวกิ่งฟ้ายังเจอทุกคนเจอได้หมดค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยช่วงนี้สำหรับคนโสดสนิทนะไพ่จะบอกว่ามันอาจจะมีคนเข้ามาเนี่ยเข้ามาปลอบประโลมชโลมใจทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาในรูปแบบของความเป็นเพื่อนแล้วค่อยๆพัฒนากันไปเริ่มจากความเป็นพี่เป็นน้องความเป็นแบบเพื่อนพูดคุยกันไปเรื่อยๆพลังงานมันเริ่มจากว่าค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไปในความสัมพันธ์ถ้าไม่รีบร้อนอาจจะเป็นคู่กันได้ในอนาคตฉะนั้นมันมีคนเข้ามาพูดคุยกันในรูปแบบความเป็นเพื่อน หรือว่าต่างคนต่างค่อยๆเริ่มชอบกันไปสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนคลุมเครือพลังงานก็ขึ้นว่ายังไม่ชัดเจนยังมีความไม่มั่นใจไม่เราหรือเขาก็รู้สึกว่ายังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เอาเป็นว่าลุ้นต่อไปละกันสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วช่วงนี้ระวังในเรื่องความอารมณ์ร้อนใจร้อนหรือความไม่เข้าใจกันและพลังงานอะระวังนิดนึงอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ใช่ว่าทุกคู่จะเกิดขึ้นระวังเรื่องบุคคลอื่นเข้ามาเป็นบททดสอบ ไม่ว่าจากเราหรือจากเขาก็คือไม่ควรนอกใจอย่าหาทำคือถ้าสมมติไม่มีบุคคลอื่นเข้ามามีมือที่2ที่3เข้ามามันจบกันไม่สวยแน่นอนหรือว่ามันอาจจะแปลว่ามีเหตุต้องจบกันไปในความสัมพันธ์ถ้าคุณยังรักกันต่อก็คบกันต่อแต่ถ้าคุณทั้งสองคนมีความไม่ซื่อสัตย์ต่อกันหรือคนใดคนใดไม่ซื่อสัตย์ต่อกันมันมีการเดินออกจากกันไม่อยากพูดคำนี้นะแต่อาจจะเลิกกันได้เลยนะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ยเรารักกันดีมีปัญหาแค่เรื่องอารมณ์ที่ต้องปรับกันอันนี้ถือว่ายังปรับกันได้นะคะกิ่งฟ้าก็มองว่าจริงๆแล้วอะถ้าใครยังแบบว่าแค่มีปัญหาแค่เรื่องความคิดเรื่องอะไรที่แบบมันยังแก้ไขได้อะมันก็ยังรักกันดีอยู่นะยังไปต่อกันได้เผลอๆอาจจะแปลว่ามีเหตุที่แบบว่าจะทำให้เข้าใจกันมากขึ้นด้วยแต่มันอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งเท่านั้นเองนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วกิ่งฟ้ามองว่าถ้าคุณทั้งสองคนนะคะ ร่วมกันสร้างอนาคตด้วยกันต่างคนต่างแชร์ความรู้สึกกันอยู่ไปเรื่อยๆคือยังรักกันดีอยู่ก็ไม่มีปัญหากันค่ะแต่ถ้าคุณทั้งสองคนอันนี้มันไม่ใช่ว่าทุกคู่นะบางท่านอาจจะแบบมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องการหย่าร้างกันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นอยู่แล้วหรือว่ามันมีการ plan ในเรื่องการหย่าร้างกันอยู่แล้วก็แปลว่าต่างคนต่างหลุดพ้นออกจากกันไปแต่ถ้าเราบอกเรารักกันดีไม่ได้มีปัญหากันอะไรก็ไม่ต้องกลัวนะคะไปต่อกันได้นะคะสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ยเรามาระวังนิดนึงในเรื่องของการที่แบบเป็นพวกออฟฟิศซินโดรมนะคะหรือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบางคนต้องกายภาพต้องไปนวดอะไรเงี้ยบางทีเสียเงินไปกับเรื่องพวกอย่างเงี้ยเยอะเหมือนกันแล้วเงินมันไม่ใช่ถูกๆนะค่านวดหรือค่ากายภาพไม่ถูกเลยนะคะระวังนิดนึงนะคะช่วงนี้เราบอกว่ายืดเส้นยืดสายบ้างออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พลังงานก็บอกให้เรามาระวังในเรื่องของ อันนี้ไม่ใช่บางท่านนะบางท่านถ้าคุณกำลังตั้งครรภ์หรือมีบุตรมีลูกอยู่ช่วงนี้เลยบอกว่าบางคนบอกเรื่องระบบฮอร์โมนอาจจะมีปัญหาแต่กิ่งฟ้ามองว่าแข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกแหละนะคะแต่แค่เรื่องระบบฮอร์โมนอะระวังนิดหนึ่งมันจะแบบว่าบางทีบางคนแบบคลอดบุตรคลอดลูกหรือว่าในภาวะที่เราแบบมีบุตรมีลูกบางทีอารมณ์มันสวิงหรือว่าระบบฮอร์โมนหรือว่า แบบอยากกินของแปลกๆมันเกิดขึ้นได้เนาะสำหรับบางท่านนะคะแล้วก็พลังงานอะก็จะขึ้นใน ในเรื่องของ ระวังพวกแบบลื่นล้มมันอันตรายเนาะแบบบางทีก้นกบลงได้อะไรเงี้ยค่ะระวังเรื่องแบบ ความซุ่มซ่ามลื่นล้มหรือว่าความไม่ระมัดระวังในเรื่องการเดินเหินข้อเท้าพลิกอะไรเงี้ยข้อเท้าแพลงได้เกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ระวังนิดนึงด้วยละกันนะคะเรามาดูเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าทำบุญกับคนที่มีพระคุณก่อนบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราอันนี้กิ่งฟ้าเข้าใจแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันแต่กิ่งฟ้าบอกเสมอว่าทุกอย่างทำเท่าที่เราไหวกิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยๆนะคะแต่อย่างกิ่งฟ้าจะเต็มที่กับพ่อแม่มากเพราะพ่อแม่ดีกับกิ่งฟ้าแค่นั้นเลยนะคะแล้วก็ทำถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีนะคะกิ่งฟ้าจะบอกในทุกคลิปเสมอว่าทำบุญทำกับอะไรก็ได้แล้วแต่เราไม่ได้จำกัด1บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงแล้วแต่เราได้เลยนะคะแต่กิ่งฟ้าแค่จะบอกเพิ่มเฉยๆว่าในเดือนนี้ทำบุญกับอะไรแล้วจะยิ่งดีต่อตัวคุณแนะนำทำเกี่ยวกับเรื่องพวกผ้าดิบผ้าห่อศพศพไร้ญาติต่างๆทำบุญลงศพต่างๆจะยิ่งดีนะคะทำเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายหรือว่าที่ไหนมีการบูรณะหรือสร้างเมรุเผาศพทำได้เลยนะคะหรือว่าทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องพวกผู้ป่วยติดเตียงต่างๆก็ได้ค่ะหรือว่าที่ไหนมีการล้างป่าช้า เราร่วมบุญไปก็ได้นะคะอันนี้อาจจะหายากนิดหนึ่งเนาะแต่เอาเป็นว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายต่างๆทำได้หมดเลยจะยิ่งดีต่อตัวคุณในเดือนนี้มากๆทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำแผ่เมตตาด้วยหรือการสวดมนต์ทำสมาธิก็คือการทำบุญนะคะอีกรูปแบบหนึ่งที่ดีมากๆการนั่งสมาธิกิ่งฟ้าให้อันดับหนึ่งเลยการนั่งสมาธิพลังงานของคุณถ้านั่งวันละ 8-9 นาทีคือดีมากถ้าใครทำคนนั้นได้เลยนะคะบุญกุศลแล้วก็ได้ความสงบจิตสงบใจด้วยนะคะแล้วก็ทำให้แบบเคลียร์สภาวะด้านลบในแต่ละวันคือการนั่งสมาธิ meditation ไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนทำแล้วมันดีมากจริงๆแล้วก็ถัดไปการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสัก 9-30 จบต่อวันได้นะคะนั่งสมาธิอย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไป 8-9 นาทีดีมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยนอกนั้นไม่มีอะไรแล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากถ้าอะไรที่เป็นคำเตือนก็เก็บเป็นกำลังเป็นคำเตือนแต่ถ้าอะไรที่เป็นกำลังใจเก็บเป็นกำลังใจแต่อย่าหลงระเริงกับมันนะคะ ตรงนี้ก็ดูเป็นแนวทางอยู่ดีขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ